Underdog ชี้ช่องมวยรอง
ที่ไม่อยากเป็นหมาตามตูดรองเท้านันยางถูกเลียนแบบเพียบเลยที่ร้านขายรองเท้าความจริงอ่ะมันก็คือความจริงมันต้องแตกต่างอยู่ดี
ต้องวิ่งไปตลอดเวลา มันเหนื่อยนะคุณตุ้ย คือเลียนแบบเนี่ย มันจะมีอยู่3เลเวล
สวัสดีครับ รายการ Underdog นะฮะทางรอดของ แบรนด์รองบ่อน ที่เอาชนะได้ด้วย Creative Strategy นะครับผมพี่ตุ้ยครับ
ผมแสนครับ สมมุติว่าเราทำแบรนด์ที่แบบว่ามีจุดพูดที่น่าสนใจและ
อืม
ตลาดเป็นที่ต้องการและโอ้เกิดไวรัล
อ่า เกิดไวรัล
ชีวิตเราจะต้องโดนเลียนแบบดังข้ามคืน หลังจากนั้นเนี่ย
ก็
คืนต่อๆมา
มีภาพซ้ำขึ้นมา
มันจะมีคนที่จะเลียนแบบคุณ
โอเค
ทั้งหน้าตาสินค้าหรือจุดพูด
จุด วิธีสื่อสารด้วย
ใช่ จงยอมรับว่าการเลียนแบบมันจะอยู่คู่กับการตลาดไปทั้งชีวิตในประเทศไทยนะครับ
ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าความเหนื่อยของทีม strategy แล้วว่าเมื่อคุณถูกเลียนแบบมีกี่วิธีที่จะจัดการกับปัญหานี้แป้งประหยัดน้ำมันแป้งทอดของประหยัดน้ำมันขายแม่ค้าพอของคุณแสนหมีคู่ดาวก็จะเป็นบลาบลาบลาออกมากูก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะ
ผมคิดว่าเรามาแชร์แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นวิธีของผมเนาะ ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปแล้วถูกเลียนแบบอ่ะเขาเลียนแบบได้แค่ไอ้โพสต์ในแคปชั่นใน Facebook อะแหละ
อืม
วิธีที่ดีที่สุดคือหนามยอกหนามบ่ง เราก็ battle ให้ดูเลย
อื
ให้ผู้บริโภครู้ไปว่าคนไหนจริงคนไหนปลอม
ม อ่าครับ
แม้จะเป็นแบรนด์เล็ก และคุณถูกเลียนแบบจงภูมิใจที่คุณเนี่ยทำให้คนมาเลียนแบบคุณได้
แสดงว่าคุณทำอะไรใช่แล้ว
สิ่งที่คุณต้องทำคือ
อืม
พยายามถอดรหัสให้ได้ว่ามันเพราะอะไร
อ่า
แต่ถ้าคุณถอดรหัสไม่ได้อะคุณจะคิดมันเป็นฟลุก แต่ถ้าคุณถอดรหัสได้อะคุณจะทำซ้ำทำซ้ำแล้วคุณจะเจออ๋อวิธีนี้แหละที่ทำให้เราต่างจากผู้อื่น
อืม ไปได้สินค้าใช่ครับ
ว่าด้วยเรื่องเลียนแบบนะ
อืม
ผมว่าเรามาทำเป็นวิชาการมากขึ้นดีกว่า
<laughs> อ่า
คือเลียนแบบเนี่ยมันจะมีอยู่3เลเวลตัวใหญ่ๆเลยของวงการเลยมาเลียนแบบเรา
อ่า อ่า
อันที่2เลเวลเท่าๆเรา
ถ้าเท่ากัน
ฮะอันที่ 3คือตัว
อ่า พวก
มดก็จ้อยร่อยตัวเล็กกว่าเรา
มดกระจ้อยร่อย
ผมอยากให้คุณตุ้ยเสนอทางแก้ ทั้ง3กลุ่มเป้าหมาย คุณตุ้ยทำไงครับเดีย
วิธีก็เขียนว่าระวังของลอกเลียนแบบ
ยังไงนะ
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่วิธีนั้นนะ
<laughs>
ไม่ใช่วิธีที่จะมาขึ้นป้ายว่าระวังของลอกเลียนแบบนะครับไม่อันนี้ไม่ work นะครับถ้ามองในแง่ของครีเอทีฟล้วนๆนะครับคือถ้าคุณโดนแบรนด์ใหญ่เลียนแบบอะสไตล์ underdog นะต่อยตรงครับออกคอนเทนต์ขอบคุณเลยฮะ ขอบคุณครับที่เอาไอเดียของเราไปใช้ explore ให้กว้างใหญ่ไพศาลให้คนรู้จักไอเดียของเราขอบคุณครับออกมาขอบคุณซ้ำๆเลยวันนี้
เป็นสุภาพชนมาก
เป็นสุภาพชนมากคือ
ว่าขอบคุณแบรนด์ใหญ่ที่ช่วยทำให้เราดังกว่าเดิม
ใช่ในแง่ของการสื่อสารคือว่าคอน sumer ก็รู้ว่าอ๋อ นี่คือต้นไอเดียทุกคนอยากได้ original
แล้วก็ยักษ์รังแก
แบรนด์ใหญ่รังแกแบรนด์เล็กนะฮะ
ซึ่งคนไทยรับไม่ได้อยู่แล้ว
คนไทยไม่ชอบอยู่แล้วคราวนี้ underdog ก็จะดูพิเศษขึ้นมาทีเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าผมโดนเลียนแบบด้วยแบรนด์ขนาดแบรนด์ใกล้เคียงกันทำไงดีอะ
ถ้าเขาโดนหนาใกล้เคียงกันนะครับเราก็ต้องมามองว่าวิธีการสื่อสารของเราก็จะต้องใหม่กว่าเปลี่ยนแปลงครีเอทีฟนำเสนอให้น่าสนใจกว่าเหมือนกับต่อยก่อนได้เปรียบเวลาคุณขยับครีเอทีฟไปปั๊บขยับไซจี้ไปนิดนึง การที่เขาจะทำตามเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์จิ๋วๆจ้อยๆที่มาเลียนแบบเราอ่ะทำปุ๊บโอ้โหทั้งซอยทำตามเราหมดเลยอย่างเงี้ย
เราก็ต้องออกมาตีกินเลย เจ้าแรกหรืออันดับหนึ่ง
อ๋อ
หรือยอดขายสูงสุดนะครับ หรือเป็นที่นิยมที่สุดยังใช้ได้อยู่ก้าวไป
คำเหล่านี้
ครับคำเหล่านี้
ที่อยู่ในป้าย อันนี้จะช่วยได้สำหรับ
ช่วยได้แต่นะฮะ แต่ Underdog จำไว้ Creative Idea มันไม่มีวันหมด อย่าคิดว่าไอเดียหมดไปได้เรื่อยๆครับ ฝากไว้กับแบรนด์ที่เป็น Underdog นะฮะ เมื่อคุณถูกเลียนแบบ ไม่ว่าจะเป็น บิ๊กบึ้มตัวเท่ากันหรือตัวเล็กก็มีวิธีแก้ไขอย่างที่บอกไปนะครับ
ครับสำคัญสุดเราอย่าเลียนแบบคนอื่นแล้วกัน
โอเค
เป็น underdog ไม่งั้นเราจะเป็นหมาตามตูด
<laughs> นะครับ
นะครับ
โอเค
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ